พามาดูสำหรับน้ำยาขจัดคราบนะครับ ที่จะช่วยให้พวกเราไม่เปลืองแรงในการกำจัดคราบน้ำมันนะครับ ในการล้างพวกอุปกรณ์อะไหล่นะครับ เห็นไหมอันนี้คือฝาสูบนะครับ จากสภาพแล้วมันก็เปิดคราบน้ำมันมาแบบกลางเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับฉีดนะครับ เห็นไหมพอฉีดปุ๊บนะครับ น้ำยาก็จะกัดคราบนะครับ คราบน้ำมันจะค่อยๆไหลออกมานะครับ เห็นไหมฉีดฉีดฉีดให้ดูปุ๊บนะครับ น้ำยาตัวนี้จะไม่กัดพวกมีเนียมนะครับ ก็คือฉีดแล้วจะไม่มีพวกคราบเกลือขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมปุ๊บนะฮะฉีดได้ทุกที่นะครับ พอฉีดปุ๊บพวกคราบน้ำมันมันก็จะสลายนะครับ ไหลมาตามมือเลยนะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมฮะฉีดปุ๊บออกปั๊บนะครับนี่เห็นไหมนะฮะนะฮะเห็นไหมฉีดปุ๊บก็จะไหลมาเลยนะฮะนี่ตาม port ตามรูไอดีนะครับ ฉีดปุ๊บนะฮะไหลย้อยมาตามที่เราฉีดเลยนะครับ ฉีดแล้วถ้าเกิดจะให้ดีก็เอาแปรงขัดสักนิดนึงนะครับ ทิ้งไว้แป๊บนึงเอาแปรงขัดปุ๊บมันก็จะยิ่งสะอาดยิ่งกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมนะครับ แปรงนี่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างจะบานแล้วนะครับ ก็ขัดเบาๆก็ออกเหมือนเดิมครับ เห็นไหมฮะนี่ผมขัดให้ดูนะครับตามรู ไอ ดี ครับ ขัดขัดเข้าไปนะฮะใครที่อยากล้าง ไอ ดี นะครับ พวกที่ล้าง ไอ ดี ก็ดีนะครับ เอาตัวนี้ไปชาร์จปุ๊บก็ขัดแล้วก็เอาน้ำนะครับ นี่คือน้ำธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้แรงมากนะครับ เห็นไหมฉีดปุ๊บก็น้ำก็พวกคราบมันก็หลุดออกมานะครับ นี่เห็นไหมปุ๊บสะอาดไม่เปลืองแรงนะครับสำหรับพวกเรานะครับที่ทำเครื่องหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ล้างได้ทุกอย่างนะครับนะไม่กัดสีนะครับฉีดให้ดูนะครับ นี่หน้าฝาสูบปุ๊บเห็นไหมครับอ่านะฮะคราบน้ำมันก็จะไหลออกมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าล้างมือเฮ้ยเปิดมือก็ล้างมือได้อีกเหมือนกันนะครับนะฮะถูเบาๆก็ออกนะครับนะก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเปลืองแรงก็หาน้ำยาตัวนี้นะครับ ไปล้างทำความสะอาดได้นะครับทำสะอาดได้ทุกชิ้นส่วนทุกทุกชิ้นส่วนของงานนะครับ ไม่กัดสีนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถทักมาถามได้ครับสำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ครับผมขอบคุณมากนะครับ